ความสำเร็จที่ยาวนานแล้วรักษาความสำเร็จเนี่ยโทษทีไม่มีเลยเพราะอะไรครับเพราะทุกคนทำตามประสบการณ์ ไม่ได้ทำไม่ได้มี pattern ไม่ได้มีระบบให้แต่วันนี้เรากำลังสร้างมิติใหม่ที่จะทำให้คนที่เข้ามาสู่ระบบใน จี พี เอส หนึ่งสองห้าแปด อาร์ เนี่ย ก็คือ Rich เนี่ยคือรวยเนี่ย ถ้าหลายคนทำตามแล้วรวยได้นะครับ ไม่เป็นไรครับปิดเป็นไหมให้พี่ปิดให้ ไม่เป็นไรครับไม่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 ซีเรียสนะแต่แต่เดี๋ยวเขาก็โทรมาอีกครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าเรายังคือเขาโทรมาแล้วเรากดทิ้งอ่ะเดี๋ยวเขาโทรมาอีกครับเพราะเขาไม่เข้าใจมีวิธีเดียวคือเปิดปิดเสียงไว้หรือไม่ก็รับบอกว่ากำลังประชุมอยู่นะอาจจะเป็นลูกเป็นใครก็ได้ที่ห่วงใยอยู่เนาะไม่เป็นไรไม่ได้บ้าอะไรกันนะนี่มันทีมของเราครับเรากันเองนะไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสไม่ต้องเกรงใจครับ เวลาโทรศัพท์เข้ามาให้รับเลยแล้วก็บอกประชุมอยู่นะเขาเขาจะไม่โทรมาอีกเขาโทรมาสามเที่ยวเนี่ยแปลว่าเขาอาจจะมีเรื่องด่วนอะไรก็ได้นะครับ ทุกคนจะได้จะได้คิดเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราเข่งถึงขนาดผมไม่ให้ได้รับแล้วทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวยิ่งหนักกว่าเดิมอีกเขาก็จะโทรมาถี่กว่าเดิมอีกครับ <laughs> โอเคนะโอเคตามนี้โอเคแล้วก็ไปต่อกันนะครับอันนี้คือบ้านเราบ้านหลังที่สองนะเครื่องมือของเราใน เจ ซี ทั่วประเทศเลย เรามีสาขานะ ลงทุนแต่ละพื้นที่เป็นร้อยล้าน ถ้าเรามีเขาเรียกอะไรนะเครื่องมือเนี่ยในการให้เราใช้เนี่ยประโยชน์ในการทำ marketing เนี่ย พาไปที่ขอนแก่น สาขาใหญ่ๆจุคนได้สี่ห้าร้อยคน ไปพิษณุโลกก็จุได้สี่ห้าร้อยคนจะไปหาดใหญ่หาดใหญ่ของเรานะครับพูดนิดหนึ่งว่าตอนนี้อุทกภัยหนักไหม หนักมากแต่ที่สาขาเราเนี่ย เจอน้ำนิดหนึ่งครับตรงโกดังปุ๋ย โกดังปุ๋ยเนี่ยประมาณแค่แค่ โกดังปุ๋ยเรามาแค่แค่พอโดนน้ำแทรกเข้าไปมันก็ซุดนิดหนึ่งซุดแล้วปุ๋ยมันก็ลดลงมาทำให้กระจกแตกเฉย แต่สาขาเราครับ ไม่ไม่ถึงเลยไม่ไปแตะเลยไม่ถึงไม่ถึงน้ำเราเลย เออน้ำไม่ถึงเราไม่ไม่ถึงน้ำเราเลยครับน้ำไปไม่ถึงเราแสดงว่าถ้าอยู่ที่บิ๊กซีที่เดิมนะตรงข้ามบิ๊กซีนะมิดหลังคาเลย คำว่าสูงเหนือกว่าพื้น พื้นคลองสามเมตรท่านว่าน่ากลัวไหม ท่านเคยเห็นไหมว่า เวลาน้ำท่วมแล้วคนหนีไปอยู่บนหลังคาแล้วเมื่อเช้าในสิ่งที่เห็นอยู่วัวครับอยู่บนหลังคาคือน้ำแห้งแล้วแต่วัวยังไม่ได้ลงมาเลยวัวอยู่บนหลังคาอยู่เลยครับ ผมก็บอกให้เดี๋ยวนี้หากินบนหลังคาแล้วเหรอนะครับมันก็เลยให้เราไปฟังมันนึกว่าเป็นลิงเปล่าไม่ใช่มันไปตั้งแต่ตอนน้ำยังหาทางลงไม่ได้นึกออกไหมครับมันจะพูดให้ตลกไหมแต่คนที่นั่นเขาเครียดนะคงไม่ตลกกับเราอ่ะ แต่เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงดี ก็ต้องพูดตามที่เราเห็นเนาะนะครับถ้าว่าจะอุ้มมันลงไหวไปวัวตัวนึงใครอุ้มมันได้บ้างอะนะครับผมก็ลุ้นอยู่มันจะพังลงไหมเนี่ยนะครับก็เล่าให้ฟังว่าหาดใหญ่เรามีสาขาสามชั้น เนื้อที่สามไร่กว่าถือว่าเป็นการลงทุนภาคใต้เยอะกว่าทุกภาค แสดงว่าภาคใต้ท่านประธานเล็งเห็นถึงเศรษฐกิจเรื่องปาล์มเรื่องยางแล้วก็ปุ๋ยเราค่อนข้างออกไปดีๆมากนอกจากโยงถึงแล้วนะครับก็ยอดก็ถล่มทลายเหมือนกัน นะครับตอนที่เราเจริญเติบโตภาคใต้ยอดดีมากๆนะครับก็มีโควิดนี่แหละยอดอาจจะ drop drop ลงไปบ้างเพราะทุกคนเอาตัวรอดจะกินยังไม่ได้เลยซื้อขายก็ทำไม่ได้ก็เลยทำอะไรไม่ได้ได้หรอไหมเพราะฉะนั้นบางคนห้าวันเพิ่งจะนึกได้ที่ได้กินข้าวมื้อแรก ท่านเคยอดข้าวถึงสามมื้อไหมในห้องนี้ยกมือที่ แล้วก็อดข้าวสี่วัน เราคูณเนี่ยสี่สี่สามสิบสองสิบสองมื้อน้ำก็ไม่ได้กินด้วย แล้วน้ำที่มันท่วมมากินได้ไหม <laughs> นะครับคุณรู้สึกยังไง ทำไมเขายังมีความหวังยังอยากอยู่แต่มีหลายคนบอกกูไม่อยู่ดีกว่าโดดลงน้ำไปเลยครับก็เลยทำให้การเสียชีวิตครั้งนี้มีคนตายเป็นจำนวนมาก เห็นภาพไหมท่านคิดว่ามีคนยอมตายไปกับน้ำนะเยอะไหมครับเยอะครับเพราะแค่แค่นึกถึงพอน้ำยุบลงมาเนี่ย ทรัพย์สินข้าวของอะไรของท่านเนี่ย มัน โทษทีมันฟังแล้วอนาถมากเลยจริงไหม แล้วบางคนมีอาชีพเดียวอ่ะ ผมก็จะมีหนี้สินอยู่ด้วยอ่ะ แต่ว่าตัดสินใจจมไปกับน้ำดีกว่าว่ามันจบจบไปเลย เพราะยังไงข้าวผมไม่ได้กินมาตั้งหลายมื้อแล้วแรงก็ไม่มีแล้วไอ้สมองคิดดีตอนนั้นมันไม่มีแล้ว สื่อสารก็ไม่ได้ไฟก็ไม่มี สัญญาณไฟสัญญาณทุกอย่างโดนตัดหมดเลย ลองลอง คิดว่าเราติดเกาะก็คงไม่ได้เหมือนติดน้ำใช่หรือไม่ ติดเกาะยังไปป่ายังมีสีวิไลยังไปหาผลไม้ได้จริงไหมเออแต่ติดน้ำท่านหาอะไรได้บ้าง แค่บอกว่าปิดการสื่อสารแล้วก็ปิดไฟเนี่ยท่านจบแล้วนะชีวิตอ่ะ ถูกไหมครับ ผมกำลังเล่าเรื่อง อุทกภัยครั้งที่เราไม่อยากมันเกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้นแล้ว ไม่ใช่แค่ภาคใต้หนักครับท่านรู้ไหมครับ พิษณุโลก ท่วมแช่มาสามเดือนพิจิตร อยุธยาบางบานอะไรก็แล้วแต่มันท่วมแช่ทั้งนั้นแต่บังเอิญ ภาพของหาดใหญ่มันชัดเนี่ย เวลาโฟกัสไปพอ จี พี เอส จับก็โอ้โหตายแล้วมิดหลังคาหมดเลย แต่ที่อื่นมันไม่ได้จับชัดมันจับมาแค่ แค่หน้าแข้งแค่อะไรอย่างนี้ถูกไหมฮะแค่เล่าให้ฟังนะมันไม่มีใครมีปัญหามากน้อยกว่ากันหรือลำบากมากกว่ากันหรอกแต่ถ้าเรามองมุมนี้ครับว่าถ้าตราบใดเรามีความหวังเราอยากอยู่ไหมครับ วันนี้ทุกคนมีความหวังกับอาชีพใหม่ไหมหรืออาชีพของเครือข่ายใน เจ ซี ไหมครับโดยเฉพาะโลก จี พี เอส เรามีความหวังไหมครับ มีนี่ขนาดยังไม่ได้คุยอะไรเยอะนะทุกคนหวังกันมาละ แต่ถ้าเราคุยปุ๊บเนี่ยท่านจะสร้างหวังหรือฝันเนี่ยให้มันเป็นจริงได้เหมือนที่ผมเคยทำมาแล้วเหมือนหลายๆคนเห็นเซลล์แผนผมก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าวันนี้จะเป็นวันความทรงจำวันแรกที่เรามาร่วมกัน เราเป็นการสตาร์ทร่วมกัน ผมกับทุกท่านสตาร์ทร่วมกัน เรามาตั้งจับ จี พี เอส ด้วยกันว่า ถ้าเที่ยวหน้าต่อไปทุกคนจะต้องมีคนที่ติดตามเราเป็นคนใหม่ของเราเองอย่างน้อยต้องมีซ้ายคนหนึ่งขวาคนหนึ่งทำได้ไหมครับ
ได้
เดี๋ยวดูว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นผมแค่สร้างเป้าหมายในใจให้ท่านเกิดขึ้นก่อน มันไม่สามารถทำความสำเร็จได้เลย ถ้ามีแค่ท่านคนเดียว หรือมีแค่ท่านมีอีกแค่ข้างเดียว ถ้ามันไม่ครบสองข้างนะครับเพราะฉะนั้นในเหตุผลเนี่ย นี่ใครครับถ้าท่านมองแล้วท่านใครรู้จักท่านนี่ใครครับ ท่านประธานใครยังไม่เคยรู้จักดรสมชายประธานกรรมการผู้เดียวของ เจ ซี ที่เกือบยี่สิบสี่ปีใครยังไม่เคยรู้จักท่านบ้างครับ ใครเคยใครยังไม่เคยเจอท่าน สัมผัสท่านอ๋อมีนะครับส่วนใหญ่เจอแล้วเนาะ ท่านว่าภาพเนี้ยกับภาพตัวจริงเนี่ยก็ว่าอันนี้หนุ่มเหมือนกัน เออตัวจริงนะฮะธงชัยนี้ผมเห็นล่าสุดที่ออกคอนเสิร์ตนะสู้ดรสมชายไม่ได้ ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับเรื่องจริงนะครับผมดูคอนเสิร์ตล่าสุดเนี่ย จริงๆเมื่อก่อนเขาบอกพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดไปไหนพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเดี๋ยวนี้ต้องบอกพี่สมชายพี่สมชายไปไหนจริงไหม เอาผมมือท่านประธานหน่อยนะครับเออนะครับ อันนี้ หลายคนก็อ่านได้ใช่ไหม เออถ้า เราต้องการสร้างระบบให้ทุกคนเข้ามาแล้วประสบความสำเร็จและมีความมั่นคงในระยะยาวชอบไหม ถ้าว่าจริงไหมท่านพูดจริงไหม พิสูจน์จากอะไร เออขอบคุณมากเอาปรบมือให้สาวน้อยที่สุดในห้องยืนหน่อยยืนหน่อยยืนหน่อยนี่สาวน้อยที่สุดในห้องปีนี้ได้ข่าวว่าจะยี่สิบปีแล้วเหรอครับ อ่า อ่าถ้าปีนี้ยี่สิบก็จะครบร้อยแล้วครับ
ใช่ค่ะ
เชื่อไหมนี่คือ ป้าเปียกหรือพี่เปียกของเราในวัยแปดสิบณตอนนี้อยู่กับ เจ ซี ตอนนี้มีตำแหน่งแล้วนะครับทำมากี่ปีแล้วครับ
ทำมาหลังคุณใหญ่สองปีนะ
อ่าอย่างน้อยต้องมียี่สิบปีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับถ้าไปดูภาพอดีตน่าจะอายุมากกว่านี้นะ <laughs> เอาผมมือให้ป้าเปียกหน่อยหรือพี่เปียกหลายๆคนนะครับ เห็นไหมอันนี้พิสูจน์ว่านี่ครับนี่ครับอะไรครับเนี่ย โอ้โหมัน มองเห็นเลยครับ <laughs> ถ้าขวดขนาดนี้มองไม่เห็นผมก็ไม่พูดถึงนะ ทำไมเราต้องเอาตัวนี้ จับ จี พี เอส ครับ จี พี เอส จับตัวนี้ครับก็มันไม่มีอะไรใหญ่เท่าไอ้กล่องนี้แล้วไง แล้วก็ไม่ไม่ใช่ใหญ่เฉยหลายคนไปสาขาเมเจอร์แล้วเห็นสูงมากเลยครับอยู่ดาดฟ้าเลยอยู่ชั้นสูงเลยจริงไหม ผมก็ต้องบอกว่าขึ้นหิ้งไปแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ของ นำทางเปิดใจตัวเราเนี่ย ผมถามนิดนึงวันนี้ถ้าเราจะ อยากมีอายุยืนยาวสุขภาพต้องแข็งแรงเหมือนป้าเปี๊ยกด้วยไหม ถูกไหมครับเพราะป้าเปี๊ยกมียาดีคือ เออเพราะฉะนั้นทุกคนก็มียาดีเท่ากับป้าเปี๊ยกแล้ว ตอนนี้อยู่ที่เห็นเฉยๆ ได้เปิดขวดไหม <laughs> นะครับมันได้จะดูโอ้อยู่กับยาดีมานานแล้วเฮ้ยรสชาติเป็นยังไงวะแต่ว่าได้กินไหมยังไม่ได้กินเลยแต่โทษทีป้าเปี๊ยกกินไปกี่ลังผมจำไม่ได้แต่แม่ผมอายุแปดสิบแปดปี คุณแม่ผมดื่มตั้งแต่ผมเข้ามา เจ ซี เดือนแรก ดื่มมาทั้งหมดยี่สิบสามลังเมื่อวานก็ได้โทรต่อสายไปหาคุณแม่ผม นะครับให้พี่พีให้โค้ชแจ๋วแล้วพี่กบได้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 ฟังเสียงแม่นะครับได้คุยกัน ผมเห็นภาพหนึ่งนะที่คนได้ฟังเสียงผม เราก็คุยเหมือนกับคนปกติทั่วไปใช่ไหมนะครับก็พูดภาษาอีสานเนาะเพราะแม่เป็นนางเอกหมอลำนะครับแต่เมื่อวานลืมให้ลำให้ฟัง <laughs> นะครับก็เลยเล่าให้ฟังว่าถ้าไม่ใช่ยงเหิง ผมก็โทษทีนะภาษาผมผมก็ไม่มีแบบนี้นะ เจ ซี ในอดีตเนี่ยที่นี่คือโรงงานยงเหิงนะครับที่เรายืนอยู่นะ โรงงานเก่ายงเหิงตัวนี้สิบเอ็ดล้านครั้งแรกเลยที่เรามาด้านหน้าที่เราเห็นเหมือนโรงแรมอ่ะก็มีออฟฟิศอยู่แค่ตรงนั้นแหละ ตรงนี้เป็นโรงงานเราเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเนี่ยด้านเนี้ยจะกลิ่นยาโอ้แสบจมูกแสบตาเลยนะ ผมกำลังเล่าย้อนให้เห็นภาพว่าแต่พอทุกคนมาตอนนี้เป็นไงโอ้โถไหม รู้สึกประทับใจไหม มั่นใจไหมว่าที่นี่นอกจากมั่นคงแล้วยังเป็นจุดที่จะทำให้หลายคนเนี่ยสามารถสร้างฝันได้ด้วย ก็นี่ไงก็ยังอยู่ในหัวข้อนี้อยู่เลยนะครับ เราไม่ขายภาพการเราเราไม่ขายภาพการเติบโตที่หวือหวาฉาบฉวยชอบไหม เออธุรกิจของเรามีความพร้อมที่จะตอบโจทย์ให้ทุกคนในอาชีพและทุกคนที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับจอยคอยแล้วในคำ